เรื่องวิญญาณสั่งอาหาร เป็นเรื่องราวเหตุการณ์ที่วิญญาณยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองได้เสียชีวิตไปแล้ว เขายังคงสั่งอาหารไปรับประทานตามปกติ เหมือนตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ ทำกิจวัตรตามปกติ เหตุการณ์นี้มักจะเกิดขึ้นกับกลุ่มคนที่เสียชีวิตอย่างกระทันหัน หรือไม่รู้ตัวว่าตนเองได้เสียชีวิตไปแล้ว ทำให้พวกเขายังคงดำเนินชีวิตตามกิจวัตรประจำวันเดิมๆ หรือแม้อาจจะรู้ตัวว่าเสียชีวิตไปแล้ว แต่ความผูกพัน ความห่วงหาคนที่รัก และยังไม่สามารถตัดใจเดินไปตามภพภูมิของตัวเอง เชื่อว่าผู้ที่มีโอกาสได้เจอเรื่องราวที่ลี้ลับแนวนี้ ก็หนีไม่พ้นกลุ่มคนที่ทำอาชีพไรเดอร์ส่งอาหารแหละค่ะ ลองมาฟังเรื่องนี้กันดูนะคะ ว่าเคยเกิดขึ้นกับเพื่อนๆบ้างไหม เรื่องราวนี้ก็มีอยู่ว่า เมื่อหนุ่มส่งอาหารรายหนึ่ง เขาชื่อเที่ยง ได้กดรับงานส่งอาหารในวันที่ 12 เมษายน ก่อนวันหยุดยาวที่ผู้คนจะเล่นน้ำสงกรานต์กัน เที่ยง ชายหนุ่มผู้ขยันขันแข็ง ก็อยากจะได้หยุดเล่นน้ำในช่วงเวลานั้นบ้าง เขาจึงเร่งทำยอดส่งอาหารให้ได้ตามเป้า ก่อนจะถึงวันหยุดส่งข้าวแกงไปที่บ้านเลขที่ 13 ซอยลึกใกล้ลานวัดร้าง เขากดรับออเดอร์มา ระหว่างทาง เที่ยงขับรถหลงเข้าไปในซอยต้องห้ามกลางท้องทุ่ง เขาไม่รู้เลยว่า เบื้องหลังเถาวัลย์และบ้านไม้เก่าที่ดูรกร้าง ที่ต้องขับผ่านไปนั้น คือสถานที่ลับที่น่ากลัวของการสังเวยวิญญาณตัวตายตัวแทน ที่มีคนมาตายที่นี่นับไม่ถ้วน กลางทุ่งนาอำเภอเขาขลุ่ย มีหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อว่าบ้านขนงซ่อนตัวอยู่ ท่ามกลางทางถนนใหญ่เชื่อมต่อถนนลูกรังและท้องนารกร้าง แม้หมู่บ้านจะไม่ใหญ่โตเหมือนตำบลใกล้เคียง แต่ร้านข้าวแกงแม่สีก็มีชื่อเสียงเรื่องความอร่อย เป็นที่รู้จักกันดี ร้านแม่สีเปิดขายทั้งกลางวันและกลางคืน ผู้คนในละแวกนั้น ต่างแวะเวียนมาซื้อกิน ซื้อฝากกลับบ้านมิได้ขาด เที่ยง หนุ่มวัย 27 ปี เป็นคนส่งแกงให้ร้านแม่สีมา 4 ปีแล้ว เขาเป็นคนเงียบๆ ขยันขันแข็ง นิสัยดี เขาชอบทำงานตอนค่ำ เพราะไม่ต้องเจอแดดร้อนและรถไม่ติด วันหนึ่ง ตอนค่ำฝนโปรยปราย เขาได้กดรับออเดอร์ส่งข้าวแกงไปที่บ้านเลขที่ 13 ในออเดอร์ระบุวงเล็บ ชื่อสถานที่ว่า ซอยลึกใกล้ลานวัดร้าง เขาไม่รู้จักบ้านหลังนี้ แม้จะทำอาชีพส่งอาหารในย่านนี้มากว่า 4 ปี
เขาเป็นคนเงียบๆ ขยันขันแข็ง นิสัยดี เขาชอบทำงานตอนค่ำ เพราะไม่ต้องเจอแดดร้อนและรถไม่ติด วันหนึ่งตอนค่ำ ฝนพรำ เขาได้ออเดอร์ส่งข้าวแกงไปที่บ้านเลขที่ 13 ในออเดอร์ระบุ วงเล็บชื่อสถานที่ว่า ซอยลึกใกล้ลานวัดร้าง เขาไม่รู้จักบ้านหลังนี้ แต่แม่สีบอกว่าเป็นลูกค้าขาประจำของร้าน ไรเดอร์คนอื่นๆ ก็เคยมารับกับข้าวไปส่งที่บ้านหลังนี้หลายครั้งแล้ว เมื่อเที่ยงฟังดังนั้น เขาก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เขารับงานตามปกติเที่ยง มุ่งหน้าขับรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจอย่างเร่งรีบ เพราะค่ำแล้ว พี่ครับ บ้านเลขที่ 13 เข้าซอยนี้ได้ไหมครับ เขาถามเส้นทางจากแม่ค้าขายกล้วยทอด ที่กำลังขมักเขม้นรีบเก็บร้าน ตรงสี่แยกไฟแดง ได้ ขับตรงไปทางหลังวัดนะ เจอซุ้มเถาวัลย์แล้วเลี้ยว ก็เข้าไปเลยจ้ะ อย่าหลงไปซอยอื่นล่ะ เที่ยงพยักหน้าแล้วขี่รถออกไปทันที เมื่อมาถึงหลังวัด เขาเห็นซุ้มเถาวัลย์ขึ้นรก พาดจากต้นมะม่วงไปยังเสาไม้เก่าๆ คล้ายซุ้มประตูโบราณ เขาเลี้ยวเข้าไปตามคำบอกทันที โดยไม่ทันสังเกตว่าป้ายไม้ที่พื้น เขียนด้วยสีแดงว่า ลานขนง ห้ามเข้าเด็ดขาด อะไรกันวะ ทำไมมันดูน่ากลัวซะจริง เที่ยงตัดสินใจเบี่ยงรถเลี้ยวเข้าซอย ภายในซอยมืดสนิท มีเพียงแสงไฟจากเสาไม้เก่าๆส่องสลัวสลัวห่างเป็นระยะ ถนนเป็นดินแดงแฉะๆจากฝนที่ตกใหม่ๆ บ้านสองข้างทางปิดเงียบ บ้านบางหลังเหมือนบ้านร้าง บางหลังมีแสงไฟวูบวาบกระพริบกระพริบราวกับไฟจะดับลงได้ทุกเมื่อ เที่ยงเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ เขารู้สึกกลัว ขนลุกขึ้นมา แต่ในใจก็คิดว่า เอานะ รีบไปส่งให้เสร็จ จะได้กลับสักที ในขณะนั้นมือถือของเขาก็เริ่มค้าง พิกัดเส้นทางค้างไม่ขยับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตถูกตัดขาด เขาจอดรถข้างทาง พยายามเปิดแอปอีกครั้ง แต่ระหว่างนั้นก็ได้ยินเสียงแหบแห้งของหญิงชราคนหนึ่ง ไอ้หนู เอ็งจะไปบ้านนางเยือน ใช่ไหมล่ะ ตรงไปอีกนิด เลี้ยวขวา เดี๋ยวก็ถึงแหละ เที่ยงสะดุ้ง หันไปมองตามเสียง เห็นหญิงชราร่างผอม ใส่เสื้อยืดคอกลมเก่าๆ ยืนอยู่หลังรั้วไม้เตี้ยๆ เธอยิ้มให้ แต่รอยยิ้มนั้นทำให้เขาเย็นสันหลังวูบ
เมื่อขับรถหนีออกมาได้ เขาก็ตั้งสติอีกครั้ง พยายามลำดับเหตุการณ์ ช่วงเวลาเพียงสั้นๆ ทำไมเหมือนหลุดออกไปอีกโลกหนึ่ง เขารีบจอดรถหน้าร้านขายของชำ นั่งหอบอยู่หน้าร้าน มือถือกลับมาใช้ได้ตามปกติ พร้อมข้อความว่า ออเดอร์ถูกยกเลิก และเวลาในเครื่องบอกว่า เขาอยู่ในซอยนั้นเกือบ 45 นาที ทั้งที่ทางนั้นไม่น่าเกิน 200 เมตร ด้วยความสงสัย รุ่งเช้าเที่ยงกลับไปที่เดิมอีกครั้ง และพบว่าซุ้มเถาวัลย์นั้นไม่อยู่แล้ว ทางที่เข้าไปกลายเป็นกอไผ่รก และไม่มีวี่แววของทางเดินสัญจรแม้แต่น้อย เขาถามลุงเป้าเจ้าของร้านชำ ลุงทำหน้าหนักใจแล้วเล่าว่า ลานขนงน่ะ เป็นลานลองของคุณไสยมนต์ดำของพวกมีวิชา ที่นี่เคยเป็นที่ฝึกวิชาอาคมของหมอผีสายดำมาหลายรุ่น คนที่ทำผิดพลาด ของก็เข้าตัวเอง กลายเป็นวิญญาณที่ถูกกักขังอยู่ที่นั่น สมัยก่อนมีการสังเวยวิญญาณทุกเดือน คนหาย คนตายเป็นว่าเล่น จนมีหลวงพ่อพระธุดงค์เข้ามาทำพิธี เรื่องร้ายๆก็เบาลง แต่หลังจากที่ท่านย้ายออกไป สุดท้ายวัดก็ปิด ลานข้างวัดก็ร้าง ไม่มีใครกล้าเข้าไปอีกเลย แต่ทุกปีตอนเข้าสงกรานต์มันจะมีบางคนที่โดนเรียกกลับเข้าไปที่นั่น และน้อยคนที่จะมีโอกาสได้กลับมาแบบมีลมหายใจ ทีนี้เอ็งคงเข้าใจแล้วสินะ ว่าทำไมเอ็งถึงได้หลงเข้าไปที่นั่นได้ เพราะเอ็งคือคนที่ถูกเลือกยังไงล่ะ <laughs>